ในเรื่องรามเกียรติ์ลิงระดับบิ๊กที่ขึ้นชื่อว่าเจ้าชู้ตัวพ่อ นอกจากหนุมาน แล้ว พาลี ก็เป็นพญาลิงอีกตนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเจ้าชู้ไม่แพ้กัน แม้จะมีเมียแค่สองคนแต่ทั้งคู่ล้วนเป็นว่าที่เมียของคนอื่นทั้งสิ้น เรื่องเป็นมาอย่างไรเรามาเล่าสู่กันฟัง พาลี เป็นลูกของพระอินทร์กับนางการอัจนา เดิมมีกำเนิดเป็นคนแต่เพราะถูกฤาษีโคดมสามีของแม่จับได้ว่าเป็นลูกชู้เลยถูกสาปให้เป็นลิง เช่นเดียวกับ สุครีพ ที่เป็นลูกของพระอาทิตย์ ชู้อีกคนของแม่ ทั้งคู่มีศักดิ์เป็นน้าของหนุมาน เพราะเป็นน้องชายของนางสวาหะแม่หนุมานที่เป็นพี่สาวร่วมแม่ แต่ต่างพ่อกันโดยนางสวาหะเป็นลูกสาวแท้ๆของฤาษีโคดมและเป็นลูกคนแรกของนางการอัจนา ลักษณะของพาลีเป็นลิงที่มีกายสีเขียวส่วนสุครีพมีกายสีแดงทั้งสองเมื่อถูกสาปก็ซัดเซพเนจรอยู่ในป่า พระอินทร์ผู้เป็นบิดาเกิดความสงสารลูกตัวจึงได้สร้างเมืองชื่อว่า ขีดขิน ให้ไปอยู่โดยตั้งให้เป็นเจ้าเมืองมีชื่อว่าพญากากาศ ส่วนสุครีพน้องชายให้ดำรงตำแหน่งเป็นมหาอุปราช ที่กล่าวว่าพาลีเป็นลิงเจ้าชู้นั้น เพราะตามเนื้อเรื่องท่านพญาลิงผู้นี้เห็นสาวสวยเป็นปิ๊งทันที ไม่สนใจว่านางจะเป็นของผู้ใดแรกสุดเมื่อพระอิศวรได้ประทานนางมณโฑให้แก่ทศกัณฐ์ แล้วทศกัณฐ์พานางเหาะผ่านเมืองขีดขินเพื่อกลับไปกรุงลงกา พญาพาลีก็โกรธหาว่าทศกัณฐ์หมิ่นตน เลยเหาะขึ้นไปหวังจะทำร้ายแต่ครั้นเหลือบไปเห็นสาวงามมณโฑเข้า ต่อมเจ้าชู้ก็เริ่มทำงานจึงเข้าสู้รบแย่งชิงนางมาจากทศกัณฐ์ทันที แล้วก็พานางกลับไปเป็นเมียที่นครขีดขิน จนตั้งท้องต่อมาทศกัณฐ์ให้อาจารย์ตนมาทวงนางมณโฑคืน พาลีจำต้องคืนให้ด้วยความจำใจโดยก่อนคืนได้ขอให้พระฤาษีอังคต พระอาจารย์ของตนผ่าท้องเอาลูกออกมา แล้วไปฝากเลี้ยงไว้ที่ท้องนางแพะจนครบกำหนดคลอด พระฤาษีจึงตั้งชื่อให้ลูกพาลีว่า องคต เลียนแบบชื่อตน ครั้งหนึ่งเมื่อรามสูรไล่ล่านางเมขลา และอรชุนเทพบุตรเกิดไปขวางทางเข้า จึงเกิดการต่อสู้กันอรชุนเทพบุตรเสียท่าถูกรามสูรจับเหวี่ยงไปฟาดกับเขาพระสุเมรุจนถึงแก่ความตาย ด้วยแรงฟาดที่รุนแรงและอรชุนก็เป็นเทพที่มีฤทธาไม่น้อย เขาพระสุเมรุจึงทรุดเอียงไปในทันที เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวรามสูรตัวต้นเรื่องก็ไม่อยู่ดูความเสียหาย เหาะกลับวิมานของตนไปแต่ผู้เดือดร้อนคือพระอิศวรผู้เป็นใหญ่ที่ต้องรีบสั่งระดมสรรพกำลังทั้งเทวดา ครุฑนาคฤาษีคนทันวิทยาธรทั้งหลายรวมทั้งพญาลิงทั้งสองคือพญากากาศและสุครีพมาช่วยกันฉุดเขาพระสุเมรุแกนของจักรวาลให้ตั้งตรงให้ได้ ซึ่งการรั้งเขาพระสุเมรุนี้ได้ใช้พญานาคทำเป็นเชือกพันรอบเขาแล้วช่วยกันดึงขึ้นมา แต่ดึงเท่าไรก็ไม่สามารถขยับเขาได้ในที่สุดสุครีพเกิดความคิดเอามือไปจี้พญานาคจักรจี้จึงสะดุ้งขดตัวอย่างแรงทำให้เขาพระสุเมนขยื่นขณะเดียวกันพญากากาศก็ได้เนรมิตกายให้ใหญ่แล้วใช้ไหล่แบกดันเขาสุเมนจนเขาพระสุเมนกลับตั้งตรงได้อย่างเก่าวันรุ่งขึ้นพระอิศวรจึงโปรดให้พญากากาศเข้าเฝ้าตั้งให้เป็นพาลีธิราชพร้อมพระราชทานตรีเพชรให้เป็นรางวัลและยังให้พรว่าเมื่อต่อสู้กับศัตรูกำลังของศัตรูจะลดไปครึ่งหนึ่งและกำลังที่ลดนั้นให้กลับมาเพิ่มกับพาลีส่วนสุครีพน้องชายเจ้าความคิดนั้นพระองค์ได้ประทานนางฟ้านามดาราที่สวยหยาดฟ้ามาดินใส่ผอบฝากพาลีนำไปให้เนื่องจากสุครีพไม่ได้มาเข้าเฝ้าด้วยครานั้นพระนารายณ์ก็ได้ทักท้วงกลัวจะไปไม่ถึงมือสุครีพคงพอทราบกิติศัพท์ของพาลีดีพาลีจึงให้สัตย์สาบานว่าถ้าตัวเองยักยอกเมียของน้องเมื่อใดก็ขอให้ตายด้วยคมศรของพระนารายณ์ได้ฟังดังนั้นทั้งสองพระองค์ก็คลายใจเมื่อลาพระอิศวรมาแล้วยังไม่ทันจะไปให้น้องชายด้วยความอยากรู้อยากเห็นพาลีจึงแอบเปิดผอบดูครั้นเห็นความสวยของนางฟ้าดาราที่เตะตาเตะใจก็เลยยึดนางไปเป็นเมียไม่คืนให้กับน้องชายส่วนสุครีพก็คงพูดไม่ออก ต่อมาเมื่อทรพีควายจอมซ่าได้ฆ่าทรพาผู้เป็นพ่อแล้วก็เกิดความฮึกเหิมท้าตีท้าต่อยไปทั่วจนหาญกล้าไปท้าพระอิศวรแต่พระองค์ไม่เล่นด้วยบอกให้ไปสู้กับพาลีให้ชนะเสียก่อนทรพีจึงไปท้ารบกับพาลีสู้กันครั้งแรกไม่มีใครแพ้ใครชนะจึงนัดท้าดวลกันใหม่ที่ถ้ำสุรการก่อนไปพาลีได้สั่งสุครีพไว้ว่าหากเจ็ดวันผ่านไปแล้วตนยังไม่กลับมาให้ไปดูที่หน้าถ้ำถ้าเห็นเลือดที่ไหลออกมาเป็นสีแดงข้นแสดงว่าทรพีพ่ายแพ้แต่ถ้าเป็นเลือดใสแสดงว่าตนสิ้นชีพแล้วให้เอาก้อนหินไปปิดถ้ำมิให้ใครมาเห็นศพปรากฏว่าสู้กันครั้งนี้พาลีชนะ เลือดทรพีสีแดงเข้มไหลมาปากถ้ำแต่บังเอิญเกิดฝนตกทำให้สีเลือดจางไปเมื่อสุครีพและองคตมาพบเห็นเป็นเลือดใสก็เสียใจคิดว่าพาลีตายแล้วจึงนำก้อนหินมาปิดปากถ้ำตามคำสั่งเสียครั้นพาลีออกมาเห็นดังนั้นก็คิดว่าน้องทรยศจึงโกรธมากอาละวาดขับไล่สุครีพออกจากเมืองไปโดยไม่ฟังความใดๆทั้งสิ้นต่อมาหนุมาน